ครับผมเฮียอ้อวัชรารุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับหรือหจก.วัชราแทรคเตอร์ วันนี้ผมก็จะมา test รถก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าจังหวัดพิษณุโลกได้ทำการจองไว้นะครับเราก็มาดูการ test ของผมเบื้องต้นกันครับ จุดที่เช็คนะครับ เราก็จะเช็คตั้งแต่ระบบระบายความร้อนเลยนะครับดูเรื่อง oiler หม้อน้ำแล้วก็พวกวาล์วน้ำต่างๆนะครับดูแผงรังผึ้งว่ามีการอุดตันไหมนะครับแล้วก็ดูวาล์วน้ำว่ามีการ เสียหายไหมครับวาล์วน้ำ นะครับแล้วก็มาดูพวกระบบเครื่องยนต์ เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆหมดเลยนะครับเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องระบบไฮดรอลิกนะครับ ระบบไฮดรอลิกก็จะมีการ เช็คระดับแรงดัน pressure นะครับปรับ pressure ใหม่ทั้งทุกจุดของตัวรถเลยนะครับปรับเกจใหม่หมดเลยครับแล้วก็มารวมถึง การรั่วซึมของระบบไฮดรอลิกนะครับพวกซีลและ O-ring ต่างๆผมก็จะเก็บให้หมดเลย นะครับแล้วก็ จุด ท่อนพวกนี้ครับท่อนพวก boom arm บุ้งกี่ต่างๆก็จะมีพวกบูชสลักนะครับผมก็จะอัดถอดยกบูมลงมาเลยครับแล้วก็อัดบูชทำสลักใหม่หมดเลย นะครับรวมไปถึงพวกฟันบุ้งกี่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีเช็คช่วงล่างครับช่วงล่างก็เซตใหม่หมดเลยครับ พร้อมใช้งาน ตัวเดินซ้ายขวาสองข้างเซตใหม่หมด ครับตอนนี้เราก็ไปดูระบบหน้าจอครับ ขึ้นไปข้างบน หน้าจอการเซตหน้าจอต่างๆครับเซตใหม่หมดเลยครับระบบก็จะสมบูรณ์ หน้าจอก็จะใช้งานได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับระบบไฟแสงสว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์ ตัวลายหัวกระแทกนะครับพวกนี้นะครับ ต้องเอา safety ลงก่อน การ เปลี่ยนพวกนี้เปลี่ยนโหมดได้หมดเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ 3,900 กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ ครับ volume เร่ง AI ได้หมดเลยนะครับ ระบบ volume เร่งโอเคครับใช้งานได้หมดเลย กระต่ายเตานะครับจะได้หมด ครับตัวนี้พวกนี้ได้หมด ครับตอนนี้เราก็จะมาลองระบบการทำงานของรถนะครับว่าใช้งานเป็นไงบ้างนะครับ ลอง test ระบบเบื้องต้นนะครับ วิธีการ test ระบบไฮดรอลิกของผมนะครับก็ อยู่ในรอบประมาณ 1,100 นะครับ 1,100 ถึง 1,200 คือรอบต่ำนะครับ รอบทำงานที่ต่ำ รอบทำงานที่ต่ำนะครับก็คือการกดตัวดูครับรอบช่วง กับรอบเร่งเครื่องต่ำนะครับกดตัวก็จะขึ้นนะครับ คือเราลองเทสปั๊มรอบต่ำดูก่อน เดินเบาเครื่องลองนะครับตัวนี้เหยียดอาร์มสุดแล้วก็กดนะครับ จะกินกำลังมากนะครับ ถ้าระบบเครื่องและปั๊มไม่ดีก็จะกดไม่ขึ้นนะครับ ในรอบเดินเบา ตอนนี้เราก็มาลองตัวเดินนะครับในรอบเดินเบาของตัวเดิน นะครับตัวเดิน ซ้ายขวานะครับ แล้วก็สลับ นะครับเครื่องไม่ดับนะครับแล้วก็เดินได้ด้วยนะครับ นี่ครับกดคู่เลยครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับระบบ การกดตัวลอยทั้งคันนะครับตัวนี้ก็สำคัญมากถ้ารถ ในรอบที่เราเดินเบาและยกไม่ขึ้นคือปั๊มไม่สมบูรณ์นะครับ กดตัวลอยเลยครับในรอบเดินเบาแล้วก็กดผานดันครับ นี่ครับในรอบเดินเบาต้องลอยได้แบบนี้นะครับ กระต่ายเต่านะครับวิ่งปกติเลยครับ ตัดต่อได้กระต่ายเต่า นี่ครับ เวลาเราลองรอบรถเดินเบาแล้วตอนนี้เรามาลอง รอบขณะทำงานนะครับ ลองดูว่าระบบการทำงานความไวคล่องตัวไหม ตัวนี้เร่งสุดก็จะได้ 2,400 รอบนะครับ แต่รอบทำงานจริงก็บางคนก็ใช้ 2,000 บางคนก็ 1,800 ตอนนี้เรามาลองรอบ 2,000 ดูก่อนนะครับ 2,000 โอเคครับ อันนี้คือรอบ 2,000 นะครับ ทำงานกำลังพอดี ระบบก็พอดีพอดีครับทำงานนิ่มๆ สวิงดีครับสวิงปาดดี สวิงปาดซ้ายขวาดีครับ ตอนนี้มาลองรอบ 2,400 เลยนะครับสุดเลย โอเคครับแรงดีครับ โอเคครับระบบคนนี้ก็ รถคันนี้ก็สมบูรณ์นะครับคูโบต้า KX 91-3 นะครับตัวนี้ตัว S2 ครับระบบสมบูรณ์เครื่องปั๊มดีอะไรดีนะครับ ครับตอนนี้ก็รอส่งลูกค้านะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับเบอร์ 085-833-2943 085-833-2943 นะครับเฮียอ้อนะครับเบอร์ผมโดยตรงเลยครับ ทางร้านก็มีให้บริการกันหลายคันเลยครับกำลังเช็คระบบอยู่มากมายเลยนะครับ โอเคครับ